ห้า ราศีเศรษฐีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สองพันยี่สิบหก ดวงเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่ และเคล็ดลับเสริมให้รวยทะลุเพดาน สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง มายเซท Spark ช่องนี้มีแต่พลังบวก เราจะนำสาระดีๆที่มีประโยชน์ เพื่อการให้ความรู้ มาเรียบเรียงเป็นบทความให้กับทุกๆท่าน และในวันนี้เราจะมาเพิ่มเติมความรู้ให้กับท่านในเรื่องที่น่าศึกษากันอีกเรื่องนะคะ นั่นก็คือเรื่องส่องดวงชะตา ห้า ราศีเศรษฐีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สองพันยี่สิบหก ดวงเปิดทรัพย์ รับโชคใหญ่ และเคล็ดลับเสริมให้รวยทะลุเพดาน เสียงกระซิบจากจักรวาล เมื่อดวงดาวจัดทัพเพื่อเปิดทางเศรษฐี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือคศ สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงการหมุนเวียนของปฏิทิน แต่คือการจัดเรียงครั้งสำคัญของดวงดาว ที่ส่งผลต่อพลังงานบนโลกอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีม้าไฟที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งการเคลื่อนไหว ความรวดเร็วและความทะเยอทะยาน หากใครสามารถควบพลังแห่งปีนี้ไว้ได้ โอกาสในการเปลี่ยนสถานะจากคนธรรมดาเป็นเศรษฐีใหม่ก็อยู่แค่เอื้อม ศาสตร์แห่งโหราจารย์ได้ทำการคำนวณ และวิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วน พบว่ามีห้าราศีที่ดาวแห่งโชคลาภ การงานและการเงิน ได้โคจรมาส่งเสริมเป็นพิเศษ ทำให้ดวงชะตาของพวกเขาพร้อมที่จะเปิดทรัพย์และรับโชคใหญ่ ชนิดที่เรียกว่ารวยทะลุเพดาน หากพวกเขาเหล่านี้เข้าใจพลังงาน และรู้เคล็ดลับมูเตลูที่ถูกต้อง บทความนี้สมหญิงจะนำทุกท่านเจาะลึกไปในดวงชะตาของทั้งห้าราศีเพื่อให้เห็นภาพรวมของโชคชะตา พร้อมทั้งมอบกุญแจมงคล ที่เป็นเคล็ดลับใกล้ตัวง่ายต่อการนำไปปฏิบัติ เพื่อเสริมทั้งสิริมงคล การงานการเงิน สุขภาพให้พร้อมรับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ห้า ราศีเศรษฐีใหม่ที่ดวงเด่นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สองพันยี่สิบหก ห้า ราศีเศรษฐีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สองพันยี่สิบหก ดวงเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่ และเคล็ดลับเสริมให้รวยทะลุเพดาน ราศีที่หนึ่ง ราศีเมษ แอรีส ราศีกวาดทรัพย์แห่งความกล้า ราศีเมษ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ถือเป็นราศีแห่งการเริ่มต้น ความกล้าหาญและผู้นำ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ พลังงานแห่งดาวประจำตัวจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอย่างเต็มที่ ทำให้ชาวราศีเมษกลายเป็นราศีกวาดทรัพย์ที่ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็มีโอกาสเปลี่ยนเป็นเงินทองและความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ภาพรวมดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การกล้าเผชิญหน้าคือชัยชนะ ดวงดาวส่งเสริมให้ชาวเมษต้องใช้ความกล้าหาญในการตัดสินใจครั้งใหญ่ โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนและโครงการใหม่ๆ ที่ถูกเก็บไว้ในลิ้นชักนานแล้ว ปีนี้คือเวลาที่คุณต้องออกตัวนำและไม่จำเป็นต้องลังเลอีกต่อไป ความสำเร็จจะมาพร้อมกับความเร็วและความมั่นใจ หากมัวแต่ชักช้า โอกาสทองจะหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดาย การงานและการเงิน ลุยงานใหม่ เงินเก่าตามมาสมทบ การงานสิริมงคล องค์ประกอบของความสำเร็จในปีนี้คือความชัดเจนและการเป็นที่ยอมรับ คุณควรแสดงจุดยืนและความสามารถในการเป็นผู้นำออกมาให้ชัดเจน จะมีโอกาสก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด หรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ที่นำมาซึ่งชื่อเสียงและเงินทอง หากมีบริษัทส่วนตัวควรขยายฐานลูกค้าและใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาช่วยเสริม การเงินเปิดดวงรับโชคลาภ เงินทองจะหลั่งไหลมาจากช่องทางใหม่ๆ โดยเฉพาะจากความเสี่ยงที่คำนวณมาอย่างดีแล้ว แหล่งรายได้เดิมยังคงมั่นคง แต่โชคลาภก้อนใหญ่จะมาจากความกล้าในการเริ่มต้นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เช่น การลงทุนในตลาดต่างประเทศ หรือการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ตัดสินใจเร็ว เคล็ดลับเสริมดวงคือการบริจาคเงินเพื่อเริ่มต้นโครงการสาธารณกุศล จะช่วยเปิดกระเป๋าทรัพย์ให้ใหญ่ขึ้น สุขภาพและความรักต้องดูแลให้ใจแข็งแกร่ง สุขภาพต้องระวังเรื่องความเครียดสะสมจากการทำงานหนักและความกดดันในการเป็นผู้นำ ควรหาเวลาออกกำลังกายที่เน้นการใช้กำลังและสมาธิ เช่นการวิ่ง การปีนเขาหรือโยคะร้อน เพราะพลังม้าไฟต้องถูกระบายออกอย่างเหมาะสม การพักผ่อนที่ไม่เพียงพออาจทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลง ความรักสำหรับคนโสด หากต้องการเปิดรับความสัมพันธ์ที่ดี ควรใช้ความชัดเจนในการสื่อสาร ไม่ควรเล่นเกมหรือคาดหวังให้อีกฝ่ายเข้าใจเอง ความรักที่มาพร้อมกับความเคารพซึ่งกันและกัน จะช่วยเสริมดวงการเงินให้ดียิ่งขึ้นไปอีก เคล็ดลับมูเตลูเสริมดวงเศรษฐีใหม่ ใกล้ตัวทำตามได้ทันที สีมงคลเร่งโชค เน้นสีแดงเพลิง สีองสึดหรือสีทองในการแต่งกาย โดยเฉพาะในวันที่ต้องเข้าประชุมหรือเจรจาธุรกิจ เพื่อเสริมพลังความกล้าหาญและดึงดูดความมั่งคั่ง เครื่องรางประจำราศี บูชาองค์พระพิฆเนศปางยืน หรือเหรียญหรือวัตถุมงคลที่เน้นสัญลักษณ์ม้า เพื่อให้เกิดความรวดเร็วและประสบความสำเร็จในทุกการเริ่มต้น เคล็ดลับเสริมสิริมงคลคือ ควรจัดโต๊ะทำงานให้มีแสงสว่างส่องถึง และวางต้นไม้มงคลที่มีใบแหลม เพื่อกระตุ้นพลังงานแห่งความทะเยอทะยาน ราศีที่สอง ราศีตุลลิบรา ราศีโชคลาภพลิกชีวิตจากการสร้างพันธมิตร ราศีตุล สิบห้า ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายน คือราศีแห่งความสมดุล ความยุติธรรม และการสร้างพันธมิตรที่มั่นคง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงดาวส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์และการร่วมทุน ส่งผลให้ชาวตุลกลายเป็นราศีโชคลาภพลิกชีวิตที่เงินทองจะมาจากการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือการได้รับความช่วยเหลือที่ซ่อนเร้นมานาน อีกหนึ่งภาพรวมดวงชะตาปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า ความร่วมมือคือการเปิดประตูเศรษฐี ปีนี้เป็นปีแห่งการสร้างเครือข่ายและลงนามในสัญญาที่นำมาซึ่งความมั่งคั่ง ชาวตุลที่มุ่งเน้นความยุติธรรมและความสมดุลในการดำเนินชีวิตจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเยี่ยมจากความซื่อสัตย์ที่เคยหว่านไว้ โชคลาภของชาวตุลไม่ได้มาจากตัวคนเดียว แต่มาจากพลังงานที่หลอมรวมกันกับคู่ค้า คู่ชีวิต หรือพันธมิตรทางธุรกิจ การเปิดใจรับฟังและประนีประนอมจะนำพาทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่เข้ามา การงานและการเงิน หุ้นส่วนนำพาผลประโยชน์ทวีคูณ การงานสิริมงคล หากทำงานที่ต้องมีการเจรจาต่อรอง การให้คำปรึกษา หรือการสร้างความร่วมมือ ถือว่าดวงรุ่งเรืองอย่างยิ่ง ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างสูงในการเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย หรือการนำเสนอโครงการที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ร่วมกัน ดวงดาวส่งเสริมให้ชาวตุลมีความน่าเชื่อถือและได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่และหุ้นส่วน หากเคยมีคดีความหรือปัญหาติดขัดทางกฎหมาย ปีนี้มีโอกาสคลี่คลายและได้รับผลประโยชน์อย่างยุติธรรม การเงิน เปิดดวงรับโชคลาภ เงินก้อนใหญ่จะมาจากการลงทุนร่วมกัน หรือการได้รับส่วนแบ่งจากผลงานที่ทำร่วมกับผู้อื่น อีกทั้งยังมีความเป็นไปได้สูงที่จะค้นพบสินทรัพย์ที่ถูกซ่อนเร้น หรือได้รับมรดก และผลประโยชน์จากกองทุนที่ไม่ได้คาดคิด การบริหารเงินควรเน้นการจัดพอร์ตการลงทุน ให้มีความสมดุลและมีความเสี่ยงที่เหมาะสม เคล็ดลับคือ การทำบุญเกี่ยวกับความยุติธรรมเช่น การบริจาคให้องค์กรด้านกฎหมาย หรือช่วยเหลือเหยื่อที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ จะช่วยเสริมดวงการเงินให้ทวีคูณยิ่งขึ้น สุขภาพและความรัก ต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับอวัยวะภายในที่ทำงานหนักเกินไป เนื่องจากการพยายามรักษาความสมดุลในชีวิต เช่น ระบบไต หรือกระเพาะปัสสาวะ การออกกำลังกายที่เน้นความนุ่มนวลและสมาธิ เช่นไทเก๊ก หรือการเต้นรำ จะช่วยปรับสมดุลทางร่างกายและจิตใจได้ดี การพักผ่อนในสภาพแวดล้อมที่สวยงามและสบายตาคือสิริมงคลที่แท้จริงต่อสุขภาพจิต ความรักสำหรับคนที่มีคู่ ความรักจะช่วยเสริมดวงการเงินอย่างชัดเจน หากคู่ครองมีการงานที่ดีขึ้น ก็จะส่งผลให้ฐานะโดยรวมดีตามไปด้วย สำหรับคนโสดหากต้องการพบรักแท้ที่นำมาซึ่งความมั่งคั่ง ควรเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมหรือการช่วยเหลือสังคม เพราะเนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณคือคนที่เข้าใจและชื่นชมในความยุติธรรมของคุณ เคล็ดลับมูเตลูเสริมดวงเศรษฐีใหม่ ใกล้ตัวทำตามได้ทันที สีมงคลเร่งโชค เน้นสีเขียวพาสเทล สีฟ้าครามหรือสีชมพูอ่อน ในการตกแต่งห้องนอนหรือห้องทำงาน เพื่อสร้างความสมดุลและดึงดูดพลังงานของคู่มิตรและหุ้นส่วนที่ดี เครื่องรางประจำราศี บูชาสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับตาชั่ง หรือสัญลักษณ์หยินหยาง เพื่อให้เกิดความสมดุลและยุติธรรมในทุกการตัดสินใจ หรือพระสังกัจจาย เพื่อเสริมความอุดมสมบูรณ์และความสุข เคล็ดลับเสริมสิริมงคลคือ ควรหาเวลาจัดระเบียบห้องหรือโต๊ะทำงานให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ และไม่ควรปล่อยให้มีสิ่งของวางทับซ้อนกันเป็นเวลานาน เพราะความสมดุลภายนอกจะนำมาซึ่งความสมดุลภายในและทรัพย์สินที่มั่นคง
ราศีที่ สาม ราศีกรกฎ Cancer ราศีเปิดฟ้าเปิดดิน รับทรัพย์จากฐานรากและความมั่นคง ราศีกรกฎหมายถึง สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม คือราศีที่ถูกปกครองโดยดวงจันทร์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความรู้สึก บ้าน ครอบครัว และทรัพย์สินที่ดิน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงชะตาของชาวกรกฎจะถูกปลุกเร้าให้ตื่นตัวในเรื่องของความมั่นคงและทรัพย์สินที่จับต้องได้ ทำให้กลายเป็นราศีเปิดฟ้าเปิดดิน ที่จะได้รับโชคลาภอย่างยิ่งใหญ่จากสิ่งที่เรียกว่ารากฐานของชีวิต สามจุดหนึ่ง ภาพรวมดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลังแห่งความรู้สึกนำทางสู่ความร่ำรวย ปีนี้เป็นปีที่สัญชาตญาณและความรู้สึกภายในของชาวกรกฎจะเฉียบคมเป็นพิเศษ การตัดสินใจที่มาจากความรู้สึกมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือการเริ่มต้นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการดูแลและครอบครัว จะนำมาซึ่งผลกำไรที่น่าพึงพอใจ โชคลาภจะพุ่งตรงมาหาคุณจากสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด อาจเป็นที่ดิน มรดก หรือทรัพย์สินที่ถูกเก็บซ่อนไว้ ความสำเร็จจะมาพร้อมกับความสุขในครอบครัว สามจุดสอง การงานและการเงิน รวยเงียบๆ จากสินทรัพย์ที่ไม่ต้องโชว์ การงาน สิริมงคล อาชีพที่เกี่ยวกับการดูแล การให้คำปรึกษา การเกษตร อสังหาริมทรัพย์ หรืออาหาร จะประสบความสำเร็จอย่างสูง ท่านอาจได้รับงานที่ปรึกษาที่สำคัญ หรือได้รับความไว้วางใจในการบริหารจัดการทรัพย์สินของผู้อื่น เคล็ดลับเสริมสิริมงคลคือ การจัดบ้านให้น่าอยู่ และการทำงานจากบ้านให้มากขึ้น การที่สภาพแวดล้อมส่วนตัวมีความสุขและสะอาด จะช่วยเสริมพลังงานบวกในการทำงานได้อย่างน่าอัศจรรย์ การเงินเปิดดวงรับโชคลาภ ดวงการเงินพุ่งสูงสุดจากการลงทุนในที่ดิน หรือการปรับปรุงและปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์ ปีนี้มีโอกาสได้รับมรดก หรือผลประโยชน์ที่ไม่คาดฝันจากบรรพบุรุษ สัญชาตญาณทางการเงินของชาวกรกฎในปีนี้แม่นยำมาก หากรู้สึกอยากซื้ออะไร หรือลงทุนในที่ไหน ให้เชื่อความรู้สึกนำทางนั้นทันที เคล็ดลับคือ การทำบุญด้วยการให้อาหารสัตว์จรจัด หรือบริจาคเงินให้บ้านพักคนชรา จะช่วยเสริมดวงความมั่นคงให้แกร่งขึ้น สามจุดสาม สุขภาพและความรัก ความอบอุ่นคือพลังงานแห่งการฟื้นฟู สุขภาพ สุขภาพกายดีจะมาพร้อมกับสุขภาพใจที่ดีเยี่ยม หากมีปัญหาทางร่างกาย ควรหันมาดูแลเรื่องอาหารการกินที่เน้นความเป็นธรรมชาติ และการพักผ่อนที่เพียงพอ ชาวกรกฎควรหาเวลาอยู่กับน้ำ เช่น การว่ายน้ำ หรือการแช่น้ำอุ่น เพื่อปรับสมดุลทางอารมณ์ ความรัก ความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นรักที่อบอุ่น และให้ความรู้สึกปลอดภัย คนโสดมีโอกาสพบรักกับคนที่มีฐานะมั่นคง และเป็นผู้ใหญ่ที่ให้ความคุ้มครอง สำหรับคนมีคู่ การสร้างรางรักให้แข็งแรง และการวางแผนการเงินร่วมกัน จะช่วยเสริมดวงให้รวยยิ่งขึ้นอีก สามจุดสี่ เคล็ดลับมูเตลูเสริมดวงเศรษฐีใหม่ ใกล้ตัว ทำตามได้ทันที สีมงคลเร่งโชค เน้นสีขาวมุก สีเงิน สีฟ้าอ่อน หรือสีครีม เพื่อเสริมพลังงานของดวงจันทร์ และดึงดูดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับน้ำและอสังหาริมทรัพย์ เครื่องรางประจำราศี บูชาสัญลักษณ์ของเต่า หรือปลา ที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และความมีอายุยืนยาว หรือการบรรจุพระที่เคารพนับถือไว้ในบ้านอย่างเป็นระเบียบ เคล็ดลับเสริมสิริมงคลคือ ควรหาโอกาส ปลูกต้นไม้ หรือมีอ่างน้ำเล็กๆไว้ในบริเวณบ้าน เพื่อเรียกพลังงานธาตุน้ำให้หมุนเวียน และนำพาทรัพย์สินเข้าสู่ครอบครัวอย่างต่อเนื่อง ราศีที่สี่ ราศีมังกร แคปพิคอน ราศีอำนาจและบารมี ผู้ขึ้นสู่จุดสูงสุดแห่งความสำเร็จ ราศีมังกร หมายถึง สิบเจ็ด มกราคม ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ คือราศีแห่งความทะเยอทะยาน ความมีระเบียบวินัย และความสามารถในการบริหารจัดการโครงสร้างขนาดใหญ่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวส่งเสริมให้ชาวมังกรมีอำนาจและบารมี ที่เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ พวกเขาจะได้รับความเคารพยกย่อง และมีโอกาสก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในสายงานหรือธุรกิจของตน ทำให้กลายเป็นผู้ที่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน สี่จุดหนึ่ง ภาพรวมดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความมีระเบียบวินัยคือขุมคลังแห่งความมั่งคั่ง ปีนี้เป็นปีแห่งการเก็บเกี่ยวผลผลิต ที่ชาวมังกรได้หว่านไว้ด้วยความมานะบากบั่นมาตลอด ความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะไม่ได้มาแบบฟลุกๆ แต่มาจากความพยายามอย่างเป็นระบบและมีแผนการที่ชัดเจน ดวงดาวสนับสนุนให้ชาวมังกรสามารถบริหารจัดการทรัพย์สินก้อนใหญ่ หรือได้รับความไว้วางใจให้ดูแลโครงการที่มีมูลค่าสูง การวางแผนระยะยาวที่วางไว้ จะเริ่มให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าแก่การรอคอย สี่จุดสอง การงานและการเงิน ยืนหนึ่งด้วยความเชี่ยวชาญ รับเงินเดือนหลักล้าน การงาน สิริมงคล อาชีพที่เกี่ยวกับองค์กรขนาดใหญ่ งานราชการ การเงิน การก่อสร้าง หรือการบริหารความเสี่ยง จะโดดเด่นเป็นพิเศษ ท่านมีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งที่นำมาซึ่งเงินเดือนและบารมีที่สูงขึ้นอย่างชัดเจน เคล็ดลับคือ การรักษาความน่าเชื่อถือ และความเป็นมืออาชีพให้สูงสุด และควรหาเวลาไปขอพรจากผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพ เพื่อรับพลังบารมีเข้าตัว การเงินเปิดดวงรับโชคลาภ รายได้หลักจะมั่นคงและเติบโตอย่างช้าๆแต่สม่ำเสมอตามความก้าวหน้าในอาชีพ แต่โชคลาภจะมาจากการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูง และมีระยะยาว เช่น พันธบัตรรัฐบาล ที่ดิน หรือกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับการกู้เงินก้อนใหญ่ เพื่อลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เพราะดาวดวงส่งเสริมให้การผ่อนชำระเป็นไปอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จ สี่จุดสาม สุขภาพและความรัก สร้างความมั่นคงภายใน สุขภาพ ควรดูแลเรื่องกระดูก ข้อ และฟันให้เป็นพิเศษ เนื่องจากราศีมังกรเป็นธาตุดินที่แข็งแกร่ง การออกกำลังกายที่เน้นความยืดหยุ่นและการจัดโครงสร้างร่างกาย เช่น โยคะ หรือพิลาทิส จะช่วยเสริมสุขภาพให้สมบูรณ์ การเดินขึ้นที่สูง หรือการปีนเขาเล็กๆ จะช่วยเสริมพลังธาตุดินให้เข้มแข็งขึ้น ความรัก ความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเน้นไปที่ความมั่นคงและความเข้าใจในเป้าหมายชีวิตร่วมกัน คนโสดมีโอกาสพบรักกับคนที่มีฐานะมั่นคง และมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถสนับสนุนความทะเยอทะยานของคุณได้ ความรักที่จริงจังนี้จะช่วยเสริมดวงการงานให้ดีขึ้นไปอีกระดับ สี่จุดสี่ เคล็ดลับมูเตลูเสริมดวงเศรษฐีใหม่ ใกล้ตัวทำตามได้ทันที สีมงคลเร่งโชค เน้นสีน้ำตาลเข้ม สีเทา สีดำ และสีกรมท่า เพราะเป็นสีแห่งความหนักแน่น ความมั่นคง และความน่าเชื่อถือ ควรใช้สีเหล่านี้ในชุดทำงาน และของใช้ที่เกี่ยวกับอาชีพ เครื่องรางประจำราศี บูชาพระปางสมาธิ หรือพระแก้วมรกต เพื่อเสริมบารมีและความสงบนิ่งในการตัดสินใจครั้งสำคัญ หรือสัญลักษณ์ภูเขาที่สื่อถึงความมั่นคงและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เคล็ดลับเสริมสิริมงคลคือ ควรหาโอกาส ทำความสะอาด และจัดตู้เซฟหรือบริเวณที่เก็บเงินให้มีความเป็นระเบียบและสะอาดตาอยู่เสมอ การถวายสังฆทานที่เกี่ยวกับเครื่องมือช่าง หรืออุปกรณ์สำนักงานก็เป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง ราศีที่ห้า ราศีมีน ไพซีส ราศีดาวรุ่งพุ่งแรง ผู้รับโชคลาภจากสายญาณและปัญญาญาณ ราศีมีนหมายถึง สิบหก มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน คือราศีแห่งจินตนาการ ความเมตตา และการเชื่อมโยงกับโลกแห่งจิตวิญญาณ ในปี สองพันห้าร้อยห
ร้อยหกสิบเก้า ดวงดาวส่งเสริมให้ชาวมีนกลายเป็นราศีดาวรุ่งพุ่งแรง ที่จะได้รับโชคลาภจากสิ่งที่มองไม่เห็น หรือจากความเมตตาของผู้ใหญ่หรือมิตรสหาย หากชาวมีนเชื่อในสัญชาตญาณของตน และใช้ความสามารถทางศิลปะ หรือจิตวิญญาณในการทำงาน จะพบกับความมั่งคั่งที่ไม่คาดฝัน ห้าจุดหนึ่ง ภาพรวมดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปัญญาญาณนำทางสู่ความร่ำรวย ปีนี้เป็นปีที่ชาวมีนควรเชื่อในเสียงกระซิบจากภายใน เพราะสัญชาตญาณของคุณจะแม่นยำอย่างเหลือเชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการตัดสินใจทางการเงินและการลงทุนที่เกี่ยวกับต่างประเทศ หรือกิจการที่ไม่เปิดเผย ดวงดาวส่งเสริมให้ชาวมีนได้รับความช่วยเหลือจากผู้ที่มองไม่เห็น หรือได้โชคลาภจากการเสี่ยงดวงแบบที่ไม่คาดคิดมาก่อน การทำบุญและการปฏิบัติธรรม จะช่วยเสริมพลังงานแห่งโชคลาภให้ไหลเข้าสู่ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ห้าจุดสอง การงานและการเงิน รวยเงียบๆจากงานเบื้องหลังและโชคฟลุกฟลุก การงาน สิริมงคล อาชีพที่เกี่ยวกับศิลปะ การบำบัดรักษา งานช่วยสังคม งานเบื้องหลัง ต่างประเทศ หรือสื่อออนไลน์ จะประสบความสำเร็จอย่างสูง ท่านอาจได้รับงานที่ปรึกษาที่ต้องใช้ความเมตตาและปัญญาญาณ เคล็ดลับเสริมสิริมงคลคือ การจัดมุมปฏิบัติธรรม หรือมุมสงบในบ้าน และหาเวลาปลีกวิเวกบ่อยๆ เพราะยิ่งจิตใจสงบเท่าไร โอกาสดีๆ ก็จะยิ่งไหลเข้ามา การเงินเปิดดวงรับโชคลาภ เงินทองจะมาจากการทำงานที่ไม่ต้องเปิดเผยตัวมากนัก เช่น การเป็นหุ้นส่วนที่ไม่แสดงออก การได้รับค่าลิขสิทธิ์ หรือเงินจากช่องทางลับๆ ที่สำคัญคือ ชาวมีนมีโอกาสได้โชคฟลุกๆ จากการเสี่ยงดวง หรือการได้รับของขวัญก้อนใหญ่จากผู้ที่เมตตา เคล็ดลับเสริมดวงคือ การทำบุญด้วยน้ำ หรือการบริจาคอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับน้ำ เช่น สร้างห้องน้ำ หรือ
ถวายน้ำดื่มให้วัดจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้เปิดกว้าง ห้าจุดสาม สุขภาพและความรัก ดูแลใจให้เหมือนสมบัติ สุขภาพ สุขภาพกายดีต้องเริ่มจากการดูแลสุขภาพจิตที่ดี ชาวมีนอ่อนไหวต่อพลังงานรอบข้างมาก ควรเรียนรู้ที่จะตั้งขอบเขตทางอารมณ์ และหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้จิตใจขุ่นมัว การบำบัดด้วยเสียงหรือการอาบน้ำเกลือจะช่วยล้างพลังงานลบได้ดี ความรัก ความรักในปีนี้เป็นรักที่ลึกซึ้งและผูกพันทางจิตวิญญาณ คนโสดมีโอกาสพบเนื้อคู่ทางปัญญาญาณที่สามารถเข้าใจคุณโดยไม่ต้องเอ่ยคำพูด สำหรับคนมีคู่ควรหาเวลาไปทำบุญหรือปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพราะการเสริมพลังงานดีๆร่วมกันจะช่วยให้ชีวิตคู่มั่นคงและส่งเสริมความมั่งคั่งให้แก่กัน ห้าจุดสี่ เคล็ดลับมูเตลูเสริมดวงเศรษฐีใหม่ ใกล้ตัวทำตามได้ทันที สีมงคลเร่งโชค เน้นสี ม่วงเข้ม สีคราม สีน้ำเงินทะเล และสีเขียวมรกต ซึ่งเป็นสีแห่งความลึกลับ โชคลาภ และความมั่งคั่งจากโลกจิตวิญญาณ เครื่องรางประจำราศี บูชาองค์พญานาค หรือวัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องกับน้ำและปลา เพื่อดึงดูดโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับน้ำ และความร่มเย็นเป็นสุข เคล็ดลับเสริมสิริมงคล ควรหาโอกาสเดินจงกรม หรือนั่งสมาธิก่อนเริ่มงาน สิบห้า นาทีทุกวัน และหาโอกาสไปทำบุญกับวัดที่อยู่ติดแม่น้ำ หรือการบำรุงพระพุทธศาสนาในต่างแดน บทสรุป กุญแจสู่ความร่ำรวยที่แท้จริง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบหก คือปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่มอบโอกาสทองให้กับทั้ง ห้า ราศีเศรษฐีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นราศีเมษ กล้าหาญ ราศีตุล พันธมิตร ราศีกรกฎ มั่นคง ราศีมังกร บารมี และราศีมีน ปัญญาญาณ กุญแจสู่ความสำเร็จที่สมหญิงได้ถ่ายทอดไว้ ไม่ได้มีเพียงการเฝ้ารอโชคชะตา แต่คือการลงมือทำตามเคล็ดลับมงคลที่ใกล้ตัว ความร่ำรวยที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินในบัญชี แต่วัดกันที่ความสมบูรณ์ทั้งสี่ด้าน คือการงานที่ก้าวหน้า การเงินที่มั่นคง สุขภาพที่แข็งแรง และโชคลาภที่ไหลเข้าไม่ขาดสาย หากท่านนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปฏิบัติด้วยความศรัทธาและความเข้าใจ สมหญิงขอรับรองว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะเป็นปีที่ดวงชะตาของท่านเปิดฟ้าเปิดดินและรับทรัพย์มงคลได้อย่างไม่สิ้นสุด และเราหวังว่า มายเซท Spark ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยจุดประกายความรู้ ความเข้าใจให้คุณไม่มากก็น้อย ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ และอยากรับชมเนื้อหาดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง มายเซท Spark พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ ที่เราตั้งใจนำมามอบให้คุณ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ